วันนี้ผมจะพามารับชม ความดกของมะนาวนะครับ นี่คือผมใช้เวก้า ติดต่อกันมา 4 เดือน และช่วงที่ผมถ่ายไว้ ผมถ่ายช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ต้นยังไม่โตเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าลูกดกมาก ลูกดกขั้วเหนียว เห็นไหมครับ ลูกออกเป็นพวงเลย ขนาดต้นยังเล็กอยู่ ลูกดกกิ่งแทบหักเลย ใครที่สนใจอยากจะเอาเวก้าไปใช้กับพืชอื่น ก็ได้นะครับ ใช้ได้กับทุกพืชเลย ส่วนตัวผม ผมลองใช้มาแล้ว รู้สึกว่าได้ผลผลิตดีมาก